สวัสดีครับพบกับผม Doisixgalatt กับเกม เจ็ด บาปกันอีกเช่นเคย ซึ่งคลิปในวันนี้ผมจะมาทำการเปิดกาชาตู้ใหม่นะ เป็นตู้ของพรีบัน ragnarok นะครับ ตู้นี้ก็มาเป็นแบบ step up นะ step ที่ สอง กับ เจ็ด นะครับ จะใช้อยู่ที่ หนึ่ง เพชรนะ ส่วน step ที่ ห้า เนี่ยจะการันตี เอส อาร์ นะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดครบทั้งหมด สิบ step เนี่ย เราจะใช้ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง เพชรนะ แล้วก็ได้พรีบันไปเลยนะครับ เป็นการันตีของตู้นี้นะส่วน rate ในตู้ครับก็จะเพิ่ม rate ของพรีบันนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน เอส เอส อาร์ ตัวอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็สำหรับตู้นี้นะครับ มือใหม่หรือสายฟรีเนี่ยก็แนะนำว่าให้ข้ามไปเลยนะครับ เพราะตัวละครเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะ ใน meta ตอนนี้นะครับ ซึ่งตู้ต่อไปเนี่ยจะเป็นตู้ของเจ๊งูเขียวนะ ตู้นั้นเนี่ยเป็นตู้ที่เราควรจะเปิดมากๆนะครับ เพราะเจ๊แกเนี่ยเอาไปไล่เคี่ยนบอสกวางได้นะทุกคนก็เตรียมเพชรรอกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนในคลิปนี้ที่ผมมาเปิดให้ทุกคนได้ดูก็เพราะว่าผมจะเอาตัวของพรีบันไปรีวิวให้กับทุกคนได้ดูนะ ว่าความสามารถของพี่แกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมเปิดได้พี่แกก่อนที่จะครบ สิบ step เนี่ยผมก็จะหยุดเปิดนะทุกคนเพื่อเป็นการประหยัดเพชรนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มลุยกันเลยนะครับ ผม roll แรกครับ ไปเลยฮะ มาครับ roll แรกของพี่บานนะก็เบ่งกล้ามเลยว่ะทุกคน โอ้โห น่าจะเกลือว่ะ roll นี้ ดันได้แบบนี้ skip เลยแล้วกัน เกลือแน่นอนครับผมไม่ต้องลุ้นเลยเบ่งกล้ามแบบนี้นะทุกคนนะ เอาละไปลุยต่อครับ step ที่สองนะทุกคนก็จะหนึ่งเพชรนะครับผม มาครับ step ที่สองยังไง roll นี้แจ่มใสเลยท้องฟ้า แล้วก็แปลงร่างสองครับ โอเคปุ๊บไม่สวน skip เลยนี่ไง เอาละ <laughs> เริ่มละเริ่มละเริ่มจะเกลือแล้วว่ะทุกคน เอาละมา step ที่สามครับ รอบนี้ยังมืดอยู่ท้องฟ้านะ แล้วก็แปลงร่างสองครับ สวนหน่อยปุ๊บกระเด็น skip โอเคสาม step แล้วยัง skip รัวๆอยู่เลยนะช่วงนี้ step สี่ครับไป มา step ที่สี่ต้องมาแล้วว่ะ โอ้โห เดี๋ยว แปลกๆแล้วทุกคนสี่ step ลุงยังไม่โผล่เลยว่ะ เฮ้ย จริงจังปะนี่ อันนี้ดันได้เดี๋ยวผมว่าเกลือว่ะ นี่ไง โอ้ my god สี่ step เกลือครับ step ต่อไปจะการันตีลุงนะทุกคนเราก็ไป ขอพี่บันนะ step นี้ let's go ยังไงครับ การันตีอือหือกิ่งไม้ เบ่งกล้ามด้วยทุกคนผมบอกเลยแบบนี้ ไม่น่าได้ โอ้ My God อันนี้การันตีลุงนะครับ ซึ่งไม่น่าจะออกพี่บันว่ะ ผมว่าแอนิเมชันมันกากเกิน ยังไง โอ้โห ดูดิ ดึงยังสีทองอ่ะ เอาเรื่องจัด ตู้นี้คือเค็มจัดเลยว่ะ ผมว่านะ เอาละระเบิดไปครับ มา ปึ๊บ โอ้โห ตัวไหนละเนี่ย ทีนี้ สีทองหมดเลย โอ้ ตัวแรกเลยว่ะทุกคน พี่ โอ้ เรียบร้อย ยังไงก็ไม่ได้หรอก ดูจากทรง โอเค skip ไปแล้วกัน ได้มาเป็นซาลทัศนะครับทุกคนก็ห้า step ละ ยังไม่โผล่นะพี่บัน ไวมากเลยว่ะคลิปนี้ เอาละ step หกครับ มา step ที่หกยังไงตาแดงแปลงร่างหนึ่ง โอ้ my god ถามจริงเพื่อนตู้นี้ มันจะเป็นแบบนี้จริงๆเหรอวะ ฮะ คือมันจะเกลือจริงเหรอวะเพื่อน โอ้โห ทุกคนหก step ยังไม่โผล่เลยครับ แม้แต่รุ้งก็ยังไม่โผล่นะ ไอ้เมื่อกี้มันการันตีนะ ไม่ต้องไปนับ มา step ที่เจ็ด หนึ่งเพชร ต้องมาแล้ววะ มา เอาหน่อย step เจ็ด ยังไง เฮ้ย ไม่เอาสิบ step นะเว้ย เปลือง ขอร้อง สวนหน่อย โอ้โห ปิว โอ้ my god เดี๋ยว
One hour later.
มา step ที่แปดครับ กิ่งไม้ ยังไง โอ้ โอ้โห ถามจริง โอ้โห โอ้โหแปด step ลุงไม่ออกเลย โอ้ โอ้โห ตู้ดักเพชรของจริง มา step เก้าแล้ว โอ้โห มาถึงขนาดนี้ผมบอกเลย เรียบร้อย โอ้ my god จบที่สิบ step ว่ะทุกคน โอ้ โอ้โห โอ้ ไม่มีลุงเลย โอ้ โอ้โห เรียบร้อย ทุกคน โคตรเกลือตู้นี้ มา step สิบครับ ไม่ต้องลุ้นเลยละ เพราะเราได้แน่นอนบัน โอ้ โอ้โห เบ่งกล้ามทั้งคลิป โอ้โห ปิว โอ้ my god สิบ step ไม่ได้ลุ้งสักตัวทุกคน โอ้โห ผมนี่ยอมใจเน็ตมาเบิ้ลเลย โอเคครับทุกคนก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ กับการเปิดกาชาตามหาพรีบันของเรานะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็โดนไป สิบ step นะ แบบเต็มๆเลยนะครับผม แล้วก็น่าจะเป็นการเปิดกาชาที่ไวที่สุดแล้วนะในช่องของผมนะ คือ skip รัวๆเลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ โอ้โห เข็มจัดตู้นี้ ใครที่คิดจะเปิดเนี่ย บอกเลยว่าอย่าไปเปิดนะครับ ให้ดูผมเป็นตัวอย่างนะ เพราะว่าตู้นี้มันเอามา ดักเพชรนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ข้ามไปเปิดตู้หน้าเลยนะ ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ขอตัวไปซับน้ำตาก่อนนะเข็มจัดเลยตู้นี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ